สวัสดีครับ ผมแจ๊ค สามง่ามนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 18 แล้วนะครับ เดี๋ยว EP นี้เราจะมาดูข้อมูลเหรียญลงยาเนื้อเงิน รุ่นสร้างโรงพยาบาล สร้างพ.ศ. 2537 หลวงพ่อขวัญ ปวโร วัดบ้านไร่ อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรกันนะครับ เหรียญลงยาเนื้อเงิน เหรียญรุ่นนี้สร้างทั้งหมด 999 เหรียญนะครับ จำหน่ายเมื่อปี 2537 ตอนนั้นจำหน่ายเหรียญละ 300 บาทนะครับ สร้างเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2537 เพื่อหารายได้จำนวน 800,000 บาท เหรียญรุ่นนี้จะมีหลายเนื้อนะครับ ที่รวบรวมแล้วจะได้สมทบทุนให้ครบ 800,000 บาทนะครับ เพื่อจะสร้างโรงพยาบาลสามง่ามใช้ในการซื้อเครื่องใช้ภายในอาคารห้องพิเศษนะครับถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นรุ่นที่สร้างตึกห้องพิเศษนะครับชื่อตึกว่าตึกปวโรนะครับ ตึกนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลสามง่ามอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะเหรียญกันนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญมีลักษณะกลมนะครับ มีลักษณะกลม มีลงยาสีน้ำเงินนะครับ มีลงยาสีน้ำเงินล้อมรอบนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นมีคำว่าหลวงพ่อขวัญปวโรนะครับ ส่วนจีวรจะเป็นสีเหลือง ผมจำได้ว่าผมเคยเห็นมีเพื่อนของผมมีแต่เป็นลงยาสีเขียวนะครับเหรียญแบบนั้นหายากเหมือนกันนะครับ พื้นนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ หน้าท่านก็จะคมชัด เดี๋ยวผมลองอ่านดูครับอ่านว่านะมะอะอุนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยมะอะนะสะหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น วัดเทพสิทธิการามอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร วัดเทพก็อย่างที่เคยพูดในหลายพีนะครับว่าเป็นชื่อใหม่ของวัดบ้านไร่นะครับ ส่วนพลิกมาก็จะเป็น 37 ตัวนี้ก็ย่อเป็นพศนะครับ ก็จะมีคำว่ารุ่นสร้างโรงพยาบาล แล้วก็มียัน สังเกตดีๆนะครับ พยายามดูตัวหนังสือ ให้เป็นแท่งนะครับ แล้วก็ดูความเรียบร้อยนะครับของเหรียญ นี่นะครับ ก็จะมีความคมชัดนะครับ แล้วก็ดูรอยขอบตัดเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ถือว่าสร้างมาได้สวยงามมากนะครับ เป็นหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ ใครบูชารุ่นนี้ไปก็เหมือนกับว่า สมทบทุน สร้างห้องผู้ป่วยครับ ก็เหมือนจะได้บุญ เพิ่มไปด้วยนะครับ นี่ครับ ครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูล หลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่ รุ่นอื่นๆ เดี๋ยวจะมาให้ข้อมูลกันอีกนะครับ ส่วน EP ที่ 18 นี้ก็ ขอบพระคุณมากครับผม